สวัสดีครับทุกท่านมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมเป็นศึก เอฟ เอ ครับ รอบหกสิบสี่ทีมสุดท้ายนะครับผม UTHAI THANI FC ครับมีการเปลี่ยนผู้เล่นไปทั้งหมดแปดคนนะครับสิริพรกำใสเฝ้าเสาครับมี ณัฐพงษ์ชัยดีจักรีปันคำจูเนียร์โลเปสยืนในสามผนึกสามในแนวรับครับกสิดิตกาลสินสุภวิทย์ ชูศักดิ์วิบูลย์นะครับแล้วก็ นนทพัฒน์นาคสวัสดิ์นะฮะวชิรกรมโนวรนี่อยู่ในแดนกลางครับส่วน สาวสารแดนแนวรุกครับปีมิตรทองนิธิโรจน์เกียรติเขียวสมบัติและก็ ภัทรพลจันทร์สุวรรณครับตัวหนึ่งครับ เอาคู่หนึ่งเกมเริ่มเลยครับ ช้างเอฟเอครับสองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสองรอบคนสี่ทีมสุดท้ายครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดพบกับทวีวัฒนาระยอง เอฟ ซี พบกับขอนแก่นยูไนเต็ดแล้วก็ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี พบกับคัสตอมครับ เดี๋ยวดูลูกนี้ครับมาแล้วครับเกมมาณัฐพงษ์เปิดมาลุยแล้วก็ได้มงโอ้โห ทักทายแรกครับสี่สิบวินาทีเท่านั้นครับเกียรติเขียวสมบัติครับ นี่ครับพยายามจะหาประตูแรกในฤดูกาลนี้ให้ได้ครับ พยายามจะม้วนหนีครับทาง ธนพลแต่ว่าไม่ขาดลูกนี้โลเปสได้เกี่ยวมาแล้วก็โอ้โหจังหวะที่จะเกี่ยวไปให้เพื่อนเนี่ยมีอนุชมพันดวงครับที่เข้ามาบังไว้ได้ครับบอลไปเข้ามือวิจิตรเรื่องเดิมแล้วก็ออกมาเลยครับ เสียบอลกลางทางหรือเปล่าอ้าวเสียไปแล้วครับเกียรติเขียวสมบัติ แล้วก็หลุดเข้าไปยิงลูกนี้โอ้โห หลุดโล่งๆครับแม่ดูครับ นี่ครับไปดึงแล้วก็เกียรติมาเดี๋ยวเดี๋ยวโล่งๆแล้วก็ยิงโอ้โห มันมันหักไปแบบ มันติดไซโป้ไปหน่อยครับดูครับตั้งใจแล้วกดที่เสาไกลแต่ว่าโอ้โหบอลนี่ ชีวิตวางเข้ามาลูกนี้จูเนียร์โลเปสโหม่งตั้งขึ้นไปแล้วก็มองอ้าว อ๋อแต่ล้ำหน้าไปก่อนครับณัฐพงษ์ แล้วก็ลูกนี้มาถึงพิงไม่ถึงแล้วแหมพีวิทย์พยายามจะเข้ามา ออกบอลมาทางเกียรติแล้วก็บอลมาที่พีมวิทย์พีมวิทย์เปิดปาให้ลูกนี้แล้วก็ยิงโอ้โหบอลไม่ติดครับทางนนทพัฒน์บอลเก็บได้อยู่สุภวิทย์สุภวิทย์ให้กับทาง นนทพงศ์ยิงไปตรงนี้แล้วก็อ้าวบอลแฉลบเข้าประตูไปครับ ก็เป็น ลูก หนึ่งศูนย์ ของทาง UTHAI THANI FC ครับ ก็น่าจะเป็นการทำให้ผู้ดูเองของทางสอนอดอนเมืองครับ นี่ครับทุกคนก็เอาเสื้อของ วันชาติชูสงมาถ่ายด้วยกันครับเพื่อเป็นการให้พลังใจทุกกับวันชาติครับ เปิดเข้ามาลูกนี้ที่เสาไกลโป่งเข้าไปแล้วก็โอ้โหบอลชนคานแล้วก็บอลออกหรือยังอะ บอลออกไปแล้วครับมันนนทพัฒน์ครับจะโหม่งย้อนสอนไปที่เสาแรกครับโอ้โห นี่ตั้งใจเลยครับดูครับสุภวิทย์ โหม่งมาเนี่ยทางนนทพัฒน์มองเห็นแล้วครับแล้วจะโหม่งไปที่จริงๆใจจริงอะอยากโหม่งย้อนไปครับเดี๋ยวบอลไปชนคานก่อนครับ ดูครับ โหม่งลูกนี้นี่ครับ อืมบอลไปชนคานครับ มาที่จักรีจักรีออกมาทางซ้าย ภัทรพล ลากเข้ามาลูกนี้ลองยิงไกลไปแล้วก็บอลอ้าวเรียบร้อยครับ นาทีที่สี่สิบเอ็ดครับภัทรพลจันทร์สุวรรณครับยิงให้ ทาง UTHAI THANI FC ครับหนีเป็น สองศูนย์ ครับในลีกครับยิงไปหนึ่งประตูแล้วก็ใช้ไปครับหนึ่งประตูครับนี่ครับนาทีที่สี่สิบเอ็ดโอ้โหบอลมันตกครับเดี๋ยวกะจังหวะพลาดนะครับสำหรับทาง วิจิตรฮะ เนี่ยครับยิงไปลูกนี้บอลมันตกแล้วก็พุ่งเข้าประตูเลยครับ เจ้าตัวเนี่ยนึกว่าจะ บอลจะออกหลังครับแต่ว่าที่ไหนได้บอลมันมุด เปิดเข้ามาลูกนี้แล้วก็ได้มง กิรติ เกิดอะไรขึ้นครับ แม่บอลไม่เข้าครับโอ้โหมงกดลงพื้นดีแล้วครับ สุภวิทย์เปิดเข้าไปมงโล่งๆคนเดียวบอลโอ้โห หลุดออกเสาไปนิดเดียวครับดูครับจังหวะสุภวิทย์เปิดเนี่ยเปิดดีแล้วครับมงก็ดีครับแต่บอลมันหลุดเสาไปนิดหมดแล้วครับ ก็เป็นหมดครึ่งแรกครับ UTHAI THANI FC ครับยังนำสนดอนเมืองอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ เกมเริ่มแล้วครับครึ่งหลัง ก็เดี๋ยวจบเกมนี้ครับก็จะเป็นโอ้โหลูกนี้ดูดูครับศอกเข้าหัวเลยครับทางพรชัยเชียร์ผู้ดีสุภ วิทย์วิ่งมายิงลูกนี้บอลไปชนคาแล้วโอ้โห สกุลวิบูลดูครับ วิ่งเข้ามายิงด้วยขวาบอลผ่านกำแพงไปแล้วบอลหูบอลนี่ แหมไม่ไม่ลงไม่มุดลงหน่อยครับดูครับ หนีมาลูกนี้เจอพรชัยเปิดเข้าไปกีรติได้เทคบงโอ้โห ดูครับกีรติไม่มีดวงจริงครับ โอ้โห วิจิตรยังปัดออกไปได้ครับ แม่กีรติทำทุกอย่างแล้วครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเทคตัวโหม่งเมื่อกี้นี้ใส่สกอร์รอแล้วครับดูครับโหม่งแล้วปัดมือซ้ายมือเดียวด้วยครับ ดูครับยังเล่นกันลำบากกันแต่ว่ามาลูกนี้ครับ ณัฐพงษ์เปิดมาที่แล้วก็สกัดเกือบผิดเหลี่ยม ดูครับเล่นยังไงลูกนี้ปล่อยหลอกยังได้อยู่ครับต่อมาลูกนี้ พีมวิทย์พีมวิทย์จะหมุนไปเองแล้วก็โดนอัดเข้าไปผู้ตัดสินให้จุดโทษเลยครับมา โอ้โหเป็นทางกฤษณะชูชีพครับไปทำฟาวล์ลูกนี้ ดูครับจังหวะหมุนมาลูกนี้โอ้โดนจริงครับขาซ้ายของทาง ทางกฤษณะเนี่ยไปโดนไปเกี่ยวไว้ครับไปเกี่ยวทาง พีมวิทย์นะฮะก็เป็นชัดเจนครับลูกนี้ เอาครับใครเป็นคนยิงครับนี่เพื่อนส่งมอบให้กีรติยิงเลยครับ วิ่งเข้ามายิงด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห นาทีที่ห้าสิบสี่ครับกีติเขียวสมบัติยิงจุดโทษครับ เป็นประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ไปแล้วครับโอ้โห
การทำประตูของหมายเลขเก้า
ต้องบอกว่าวิจิตรนี่ เดาทางถูกครับแต่ว่าบอลมันแรงดูครับอัดเต็มข้อครับได้มาโอ้ปั๊มลูกนี้มาที่ ดูครับดูอย่างเก๋าเลยครับดูโอ้โหเดี๋ยวว่าเสียบอลไปแล้วครับ แม่บอลชัยเก๋าไปหน่อยครับเกียรติมาลูกนี้ออกมาทางขวา มาที่ ตกใจแล้วก็มาถึงอ่าเรียบร้อยครับนนทพัฒน์แต่ว่าผู้ตัดสินเช็คเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนครับ น่าจะเป็นการปรับเอาณัฐพงษ์มาเล่นเซนเตอร์ครับแล้วก็เอา สุพจน์ไปทางกาบขวาครับ จังหวะนี่ภัทรพจน์มาโอ้โห โอ้โหลูกนี้ไม่น่าเล่นครับไม่น่าเล่นครับอันนี้คือเป็นเจตนาไม่ดีครับ เบอร์สิบเก้านี่อัครเดชนี่เล่นไม่ได้ครับลูกอย่างนี้ บอลพลิกมาให้เกียรติ เกียรติหลอกยิงลูกนี้แล้วก็บอลมันหลุดมือนนทพัฒน์แล้วให้อ้าวพิมวิทย์โอ้ยไปไม่เต็มครับไม่เต็มเท้า สุพจน์ได้อยู่ มาที่จักรีจักรีเข้ากลางบอลหลุดมาถึงนนทพัฒน์ลองปั่นโค้งโค้งเรียบร้อยครับ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับทาง
โดยการทำประตูของ
อุทัยธานี หนีเป็นสี่ศูนย์ในนาทีที่หกสิบเอ็ดครับ
หมายเลขยี่สิบหก นนทพัฒน์นาค
นนทพัฒน์นาคสวัสดิ์ครับเรียบร้อยครับ นี่ครับเอาเสื้อของวันชาติชูสงมาชูด้วยครับให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมครับ จังหวะดูครับไม่มีใครเข้าก็ปั่นสิครับ โอ้โหมันก็จะไม่เหลืออะไรสิครับอย่างนี้ ดูครับปั่นด้วยขวาบอลโค้งเรียบร้อยครับสุดมือของวิจิตรไปครับ อ้าวไปลื่นครับลูกนี้ก็โดน โดนไปแล้วก็ไปเป็นนนทพัฒน์เปิดมาลูกนี้ และได้แล้วครับนาทีที่หกสิบเจ็ดครับ ทีมิตฮอนพิโรจน์ครับช่วยให้ทีมนำไปห้าประตูต่อศูนย์ครับ แม่ลูกนี้นี่ต้องบอกว่าเป็น จิรพงษ์ทองงามที่พลาดครับแล้วก็สุภวิทย์
โดยการทำประตูของหมายเลข
มาให้สุพจน์สุพจน์มาที่พีวิทย์อ่าลูกนี้ถึงหรือเปล่าที่วิทย์ให้มาแล้วก็เป็นกีรติโอ้โหลำหน้าครับ อ๋อลำหน้าน่าจะเป็นลำหน้าของพีมวิทย์อะครับ สุทธินันท์ไหลเข้าไปลูกนี้ต่อบอลมาให้กับกีรติกีรติลองยิงโอ้ย ยิงจ่อๆหน้าใส่สกอร์แต่ไม่ใส่อีกแล้วครับโอ้โหทางกีรติแม่ แถวนี้คือถือว่าตั้งใจเล่นมากครับสำหรับกีรติ คือเจ้าตัวพยายามเรียกขวัญกำลังใจเจ้าตัวกลับคืนมาครับเพื่อที่จะไปลุยต่อในไทยลีกสามที่จะได้ยิงประตูเยอะๆครับ วางเข้ามาลูกนี้ริคาโดขึ้นมงบอลไปเข้ามือวิจิตรครับ วิจิตรเล่นเร็วเลย ออกมาทางขวา ที่บอลเสียไปครับเป็นทาง สิทธิพงศ์สิทธิพงศ์เลี้ยงมาลูกนี้ ให้เข้ามาทางหน้าประตูจับด้วยซ้ายขวายิงด้วยซ้ายครับโอ้โหประตูที่สองของกีรติเขียวสมบัติครับในเกมนี้ครับนาทีที่เจ็ดสิบสามทำให้ UTHAI THANI FC ครับหนีดอนเมืองไปเป็นเจ็ดอ่าหกประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห จับด้วยขวายิงด้วยซ้ายครับ
โดยการทำประตูของหมายเลขเก้า
อาความมั่นใจเริ่มกลับมาแล้วครับสำหรับทางกีรติเขียวสมบัติ
กีรติเขียวสมบั
และก็เป็น แอสซิสต์ของสิทธิพงษ์บัวส่งครับดูครับลูกนี้มาเรื่อยๆมาเรียงๆครับ
ติ
แล้วก็ให้กับทางกีรติจับด้วยขวายิงด้วยซ้ายครับ อนุชนพันดวงนี่ พยายามบล็อกครับแต่บล็อกไม่ทันครับวิจิตรก็ ล้มตัวเซฟไม่ได้ครับ จับด้วยขวายิงด้วยซ้ายครับ บอลหายวับไปกับตาครับดูดิสุดยอดครับ สันติพงษ์ชิปบอลกลับมาให้ ตรงนี้อ่าเป็นเป็นเป็นเสียฟรีคิกครับเสียฟรีคิกสำหรับทาง อุทัยธานี สันติพงษ์ลองยิงลูกนี้โอ้โหสิทธิกรกำสายรับหลุดมือ เอาได้หรือเปล่าโอ้โหตวัดมาลูกนี้ครับสำหรับทางปัทพงศ์ จอมบอลยังไม่เข้ามือสิทธิกรแล้วก็มาแล้วครับกีรติ ดวลกับ กีรติอยู่หน้าพักบอลเอาไว้ ให้กับทาง หมาแล้วครับโอ้โหเติมเข้ามาดีลูกนี้ธนายุทธธนายุทธปาดมาให้ริคาโดซานโตสโอ้โหบอลไปชนเสาแล้วก็โดนพรชัยแต่ว่าลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเป็นลูกโต้กลับของทางสน.ดอนเมืองบ้าง แม่ริคาโดซานโตสครับ เอาละครับลูกนี้จะเป็นไงครับ หลุดเข้ามาแล้วก็ยิงครับริคาโดซานโตสเรียบร้อยครับเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ ริคาโดซานโตสครับยิงประตูที่สิบสี่ของเจ้าตัวฤดูกาลนี้ครับและลูกแรกใน เอฟ โอ้วันนี้นี่ เนี่ยครับจังหวะนี่หลุดมาเลยครับหลุดทาง ธงชัยครับแล้วก็ลากไปยิงเน้นๆ ไม่เหลือครับอ่าโอ้ยไปจ่ายบอลจังหวะที่ไม่พร้อมเล่นครับแล้วก็เปิดเกมสวนยาวอุทัย ริคาโดซานโตสมาอีกแล้วครับริคาโดซานโตสหลุดมาลูกนี้แล้วก็หลุดยิงเรียบร้อยครับ นาทีที่แปดสิบเก้าครับ อุทัยธานีหนีไป แปดศูนย์ ครับจากริคาโดซานโตสครับ ลงมาทำคนเดียวสองประตูครับ
โดยการนำประตูของหมายเลขสิบเอ็ด ริคาโด ซานโต
เป็นประตูที่สิบห้าจาก เก้าเกมครับของเขาไปแล้วครับ เรียบร้อยครับริคาโดซานโตส ไปแล้วครับวชรกรให้ครับริคาโดซานโตสหลุดมาลูกนี้โอ้โหแตะยาวเป็นทุ่งเลยครับ โอ้โหโดนพรชัยอัดไปครับมา อ่านเกมดีครับพรชัย โอ้โห จักกี้ ก็น่าจะจบแล้วครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับ UTHAI THANI FC ครับเปิดบ้านเอาชนะสอนอดอนเมืองไปทั้งหมดเจ็ดประตูต่อศูนย์แล้วนี่ครับริคาโดซานโตส
เวลาการแข่งขัน
งงเลยครับทำไมไม่ได้ประตูที่สองครับ
สโมสร สถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองศูนย์
เขาบอกว่าเขายืนอยู่พร้อมกับ
UTHAI THANI เอฟซี
ลายด้วยซ้ำครับพร้อมกับนายแนวรับ
เจ็ดประตู
ของสน.ดอนเมืองครับ
จอดมือนะครับกฤษดาซักเก็ตนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกครับแม่
แล้วก็พี่น้องอส
ริคาโดซานโตสยังงงไม่หายครับ แต่ก็ไปไหว้ครับ
สถานีตำรวจ
ก็คุยทางเข้าสู่รอบสามสิบสองทีมสุดท้ายครับสำหรับทาง UTHAI THANI FC
นะครับ ผู้กองเกษมนะครับวันนี้มาดู
เดินหน้าล่าสถิติใหม่ครับผม
ด้วยตัวเองเลยนะครับ
ก็เดี๋ยว วันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ผมพัสวรรณ ปิ่นทองผู้บรรยายขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ